สมความปรารถนาสาธุ จังพันเตเดชบารมีมาราชา
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
วิดีโอครับ ใช่ครับ วิดีโอนะ
มาเก็บลายเซ็น
เปิดครับ โอเคครับ
มานี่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 ได้ดู อันนี้คือเจ้าของหนัง โอ้ยไม่นะครับ
ต้องรีบไหว้แล้ว
แต่ว่าเราคงไม่
โอเคครับพี่เต๋อครับ
พี่สนมองกล้องหน่อยครับ วิดีโอครับ
ไปแล้วหรือมีคนส่งลงแล้ว
ไม่มี
สิทธิวานัง ยังพันเตโสวะหังยังมหาลังพันเตสาธุ สาธุสาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะกุรุภมะเทวะนังยังบวงสรวงบูชาภาพยนตร์ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาพร้อมทีมงานของตาสักเคกาเมจรูเปตันตริเค วิมาเนสัพพนาคานิสันตาสาธุโวเมตุนันตุธรรมวัฒนะกาโรอายัมมทันตาธรรมโตอายัมมทันตานมัสการ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้โอมเทวมหาพรหมามหาเทวาขมามิหังนมัสการเทพเจ้าหังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆาสัพเพเตพยา สัพเพปัตตวาสัพเพปุนิมิตาเทวยังโหตุโคนามะอัญเชิญพระคาถาคุณแผนเทวยังโหสาธุ ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาปุรานังตุมเหติอริยสัจจังปิกเวจักขะตุมหังโหตุโคนายังโอมเทวรามจักรคุรุมหาเทวะยังพันเตนามาโสวหังยังมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสังหังพันเตปาโมขังสารทีนังยังพันเตอาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังปิกเววหังวิมุตตังลาปมาโหตุโค พันเตเดชบารมีมหาราชามุมเพวาโสโสกตาอุรานังตุมเหติอรานังเทวานัง โหตุโคนามะพันเตสาธุโนโลกเทวะเอาประสบความสำเร็จข้าพเจ้าชื่อ ภาพยนตร์ด้วยนะ อิวะนัง ยะวหังขอให้ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองสมความปรารถนาสาธุ ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตา อายามาราชาบุมเพวาโสกตาปุรานังอาเชิญ ยังพันเตเดชบารมีอธิษฐานด้วยนะครับ ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนโลกเทวาปมามิหังพันเตปาโมขังยากสีนังยังพันเต
ไหน
หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามแล้วคนค่ะ
ถอยหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะ เรียนครับ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม ตรงนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับกล้องอื่น ขยับด้านนี้นิดนึงนะครับผม
นิ่งๆนะคะ
กล้องนี้นะครับผม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะ
น้องถอยนิดนึง
หนึ่งสองสาม
โอเคกล้องนี้ต่อครับ
เดี๋ยวรบกวนข้างหน้าช่วยก้มลงหน่อยนะครับ
กล้องนี้นะครับผม
หนึ่งสองสาม อีกลูกครับหนึ่งสองสาม